เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย
กลับเข้าสู่นักคิดตะลุยอาเซียน กับการเฉลยคำตอบในข้อสุดท้ายที่ถามว่ากำแพงวังเจ้าบุญอุ้มทำมาจากวัสดุอะไร ระหว่างแผ่นรองถนน บล็อกใส่ระเบิด หรือแผงเก็บอาวุธคำตอบที่ถูกต้องมันคืออะไรครับพี่อาร์ม
กำแพงรั้วของวังแห่งนี้นะครับ เดิมที่มีหน้าที่ คือ คือ แผ่นรองถนนข้อเอครับ
เอาล่ะครับ ได้เวลาที่เราจะไปฟังคำเฉลยเพิ่มเติมจากเอื้อยสาวใจดีท่านนี้แล้วล่ะครับ
และรั้วที่เราเห็นอยู่เบื้องขวามือนี่เนาะเจ้าเนาะเนาะในสมัยก่อนนี่เพิ่นจะเอิ้นว่าขัวเหล็ก ทางฝั่งไทยอาจจะเอิ้นว่าสะพานเหล็กนั่นเองเจ้า ก็คือเพิ่นจะปูตามถนนหนทางที่ว่าเป็นหลุมเป็นบ่อเพื่อให้รถสมัยสงครามรถขนทหาร หรือว่าขนอาวุธนั่นได้ไปได้นะคะในสมัยสงครามนั่นเองเนาะเจ้าที่เห็นรั้วเป็นสีฟ้าอยู่นี่
และทำให้ครับในสัปดาห์นี้นะครับทีมแชมป์ของเราได้แก่น้องๆจากโรงเรียนโพธิสารพิทยากร และแน่นอนครับว่าทีมแชมป์ของเราสัปดาห์นี้โรงเรียนโพธิสารพิทยากรนะครับรับเกียรติบัตรและเงินรางวัลมูลค่าถึง สองหมื่น บาท
แต่ว่าน้องๆนะครับผมโรงเรียนสวนอนันต์นะครับหรือว่าสีแดงก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับก็มีเงินรางวัลมอบให้เหมือนกันครับ หนึ่งหมื่น บาทเลย
รับไปเลย แน่ๆครับแหมขาดไม่ได้เลยกับเหล่าบรรดาดาราของเราทั้งสามท่านด้วยขอบคุณครับ และแน่นอนครับว่าต้องขอขอบคุณด้วยนะครับกับสปอนเซอร์ที่น่ารักของเราทุกท่านนะครับขอบคุณด้วยกับอาหารปลาซากุระผลิตภัณฑ์อาหารจาก ซี พี แลคตาซอย
และก็รวมไปถึงนะคะต้องขอบคุณเสื้อผ้านะคะจากคอเซ็ตแล้วก็ไฮบริดด้วยค่ะ
ครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆนะครับเนี่ย
ครับ ครับพี่อาม
ต้องติดตามความสนุกกันได้สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้สีแดงแพ้ไป
อ่า
สัปดาห์หน้าจะไหวไหม
อยากจะบอกว่าชนะมาเยอะให้สีน้ำเงินชนะบ้างโอเคไหม
เดี๋ยวจบรายการไปเคลียร์กันเพราะผมว่าน้องๆทั้งสองทีมอยากเคลียร์กับข้อ C เหมือนกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
คำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์นี้มาจากสปป.ลาวครับ ถามว่ากำแพงวังเจ้าราชดนัยทำมาจากวัสดุอะไร ระหว่างข้อ A แผ่นรองถนน หรือข้อ B แผงเก็บอาวุธ ส่งคำตอบที่ถูกต้องแบบครบถ้วนมาได้ที่ Facebook Fanpage นักคิดตะลุยอาเซียน ผู้โชคดีที่ได้รับการคัดเลือกจะได้รับรางวัลมูลค่า หนึ่งพัน บาทไปเลยทันที
เกิดเกิดเกิดได้เวลาแจ้งเกิดซุปตาคนใหม่ของวงการ เซนสตาร์โครงการค้นหาดาวดวงใหม่ที่มีความเก่ง ความกล้า ความฮาเกินพิกัด มาเป็นศิลปินในสังกัดเซนเอนเตอร์เทนเมนต์ ไม่ว่าจะร้อง เต้น เล่นละคร เป็นพิ